ธงชาติไทยไกวกวัดสะบัดพลิ้ว แลลิ้วริ้วสลับงามเป็นสามสี ผ้าผืนน้อยบางเบาเพียงเท่านี้ แต่เป็นที่รวมชีวิตและจิตใจ คนรุ่นเยาว์ยืนเรียบระเบียบแถว ดวงตาแน่วนิ่งตรงธงไสว ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย ฟังคราใดเลือดซ่านชาติทั้งปวง ผืนแผ่นดินถิ่นนี้ที่พำนัก เราแสนรักและแสนจะแหนหวง แผ่นดินไทยไทยต้องครองทั้งปวง ชีพไม่ร่วงใครอย่าล้ำมาย่ำยี เธอร้องเพลงชาติไทยมั่นใจเหลือ พลีชีพเพื่อชาติที่รักสมศักดิ์ศรี เพลงกระหึ่มก้องฟ้าก้องธาตรี แม้ไพรีได้ฟังยังถอนใจ แต่สิ่งหนึ่งซึ่งไทยเร้าใจเหลือ คือเลือดเนื้อเป็นหนอนคอยบ่อนไส้ บ้างหากินบนน้ำตาประชาไทย บ้างฝักใฝ่ลัทธิชั่วน่ากลัวเกรง ทุกวันนี้ศึกไกลยังไม่ห่วง แต่หวั่นทรวงศึกใกล้ไล่ข่มเหง ถ้าคนไทยหันมาฆ่ากันเอง จะร้องเพลงชาติไทยให้ใครฟัง
ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ธงขึ้นทั้งหมดแถวตรง
ประเทศไทยเป็นประเทศชาติไทย เป็นประชา ไทยของไทยทั้งปวง ที่ดำรงคงคอยได้ ด้วยล้วนไม้ และพระ ไทยได้รับเสด็จ แต่ที่โลกไม่ขาดเอกราชแผ่นดินไทยไทยคงดี สยามเมือง ศาสนาไทย ไทยประเทศไทยไทยยิ่งไทย
คำปฏิญาณตนรักชาติรักแผ่นดินโรงเรียน Ban Na Phaeng สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสาม ข้าพเจ้าในฐานะข้าราชการและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียน Ban Na Phaeng สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสาม ขอปฏิญาณตนด้วยความสำนึกในพระคุณของแผ่นดินไทยว่า ข้าพเจ้า จะจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์
ข้าพเจ้า จะจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
จะรักหวงแหนและปกป้องแผ่นดินไทย
จะรักและหวงแหนปกป้องแผ่นดินไทย
ด้วยหัวใจแห่งความเป็นไทย
ด้วยหัวใจแห่งความเป็นไทย
จะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต
จะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต
รับผิดชอบและเสียสละ
รับผิดชอบและเสียสละ
จะส่งเสริมคุณธรรมความสามัคคีและความเท่าเทียมในสังคม
จะส่งเสริมคุณธรรมและความสามัคคีและความเท่าเทียมในสังคม
จะพัฒนาการศึกษาให้มีคุณภาพ
จะพัฒนาการศึกษาให้มีคุณภาพ
เพื่ออนาคตของชาติ
เพื่ออนาคตของชาติ
และจะยืนหยัดเคียงข้างแผ่นดินไทย
และจะยืนหยัดเคียงข้างแผ่นดินไทย
ด้วยความภาคภูมิใจในความเป็นข้าราชการไทย
ด้วยความภาคภูมิใจในความเป็นข้าราชการไทย
เพื่อความมั่นคงของชาติ
เพื่อความมั่นคงของชาติ
และเกียรติยศ
และเกียรติยศ
ของชาวสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสามตลอดไป
ของชาวสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสามตลอดไป
ข้าพเจ้าในนามของข้าราชการครู นักเรียนและประชาชนชาวไทยทั้งปวง ขอน้อมรำลึกถึงดวงวิญญาณของวีรชนผู้กล้า ที่ได้เสียสละเลือดเนื้อและชีวิตเพื่อชาติ ศาสนาและพระมหากษัตริย์ ความกล้าหาญความเสียสละและความจงรักภักดีของท่าน เป็นคุณูปการอันยิ่งใหญ่ต่อแผ่นดินไทย ข้าพเจ้าขอเชิดชูเกียรติแห่งท่านทั้งหลาย
ข้าพเจ้าขอเชิดชูเกียรติแด่ท่านทั้งหลาย
และขอให้ดวงวิญญาณของวีรชน
และขอให้ดวงวิญญาณของวีรชน
จงสถิตอยู่ในสวงสวรรค์เป็นนิรันดร์
จงสถิตอยู่ในสวงสวรรค์เป็นนิรันดร์
ด้วยความเคารพ
ด้วยความเคารพ
และสำนึกในพระคุณอย่างหาที่สุดมิได้
และสำนึกในพระคุณอย่างหาที่สุดมิได้
ขอสดุดีแด่วีรชนผู้กล้า
ขอสดุดีแด่วีรชนผู้กล้า
จะดำรงอยู่ในหัวใจของชาวไทย
จะดำรงอยู่ในหัวใจของชาวไทย
ตราบนานเท่านาน
ตราบนานเท่านาน
ขอฝันใฝ่ ในฝัน อันเหลือเชื่อ ขอสู้ศึก ทุกเมื่อไม่หวั่นไหว ขอทนทุกข์ รุกโรมโหมกายใจ ขอฝ่าฟัน พ้องภัยด้วยใจทนง จะแน่วแน่แก้ไข ในสิ่งผิด จะรักชาติจนชีวิต เป็นผุยผง จะยอมตาย หมายให้ เกียรติดำรง จะปิดทอง หลังองค์พระปฏิมา ไม่ท้อถอย คอยสร้างสิ่งที่ควร ไม่เลรวน ภาวะผวังคิด กังขา ไม่เคืองแค้นน้อยใจในโชคชะตา ไม่เสียดายชีวาถ้าสิ้นไป นี่คือปณิธาน ที่หานมุ่ง หมายประดุง ยุติธรรม อันสดใส พิงทนทุกข์ ทรมานนานเท่าใด ยังมั่นใจ รักชาติองอาจครัน โลกมนุษย์ย่อม จะดีกว่านี้แน่ เพราะมีผู้ไม่ยอมแพ้แม้ถูกยัน คงยืนหยัด สู้ไป ไฟประจัน โยมาสัน ก็เพราะปองเถิดพ้องไทย